ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Just Cause 4นะครับผมในพาร์ทที่สามแล้ววันนี้ผมเปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะเนี่ยดูไปวันนี้เราไปไหนกันดีนะนี่ผมอยากไปตรงนี้อะเราจะไปตรงนี้กันเดี๋ยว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 สักคันรถสักขันตุ๊ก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 อุยอ้ยอุ้ยอะไรวะ ขอคันนี้ไอ้น,อน้องดูเสียงด่วนเนาะอุ้ยเชี๊ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังอยู่ครับยังอย,อยู่ยังอยู่อันไหนวะนี่อะขับง่ายกว่าฮลิคอปเตอร์เยอะเลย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 ฮันโอโลเลยเลย มาแล้วจ้ะถึงภารกิจให้เราทำอะไร Moving out We're ready to go. b u t r i s is off getting us some intel from a guy in Kuya. Can you make sure she gets to the outpost safely? Can't wait to meet her. คือคือให้ไปนี่ โอ้ฟาดทาาเวลโอ้ไมายกอดฟาดทาาเวลเข้ามาไปจบโอ้ฟาดทาาเวลกันอย่างนี้เลยสุดยอดทำระเสตีตัวเองอหว้าวเร็วเายมาละจักโอเคขอยืมรถหน่อยอันนี้แหละไกลดิลบไปน้องมันให้ลงนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อขึ้นบนไปนะครับมันขึ้นยากจากังวะโอเคขึ้นถึงอ่ะเอา,าไงเพื่อนนายมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยมาว่าไงไม่มีคอปเตอร์วันคืออะไรแล้วปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไรอ่ะ อะไปตรงนิวโอเคอ๋อฟาสราเวลคือใช้คนนี้เหรอดูดิมีคูดาวด้วยท่านผู้ชมไม่รู้คูดาวหรือเปล่า่ะกดแล้วว้าวนี่มันคังแสงเฮลิคอปเตอร์กดอะอุ๊ยมาเป็นกล่องแย่ d อ o มาไม่นองไม่ดีว่ะโหสวยเป็นเครื่องบินจะลงในเอกสามสองหนึ่ง ดรอイโอ้โหจังหนักมากครับผมไงต่อให้ผมขี่เหรอแน่ใจอ่ะให้ขี่ก็ขี่ Let's go easy Let's go เฮ้ยคอมมาด้วยกลัวคอมอมันตายว่ะไม่เป็บบนไรเลยชิปอ่ะชิปโอเคไปไหนอ่ะ <laughs> ต้องอยากให้ความตายด้วยเนี่ยผมมาคนเดียวผมยังเอาตัวรอดได้อยู่นะไปทางโน้นวิ่งกดผิษกดผิดกลัวแล้วกลัวกลัวพิดกลผิดดูอะไรวะเนี่ยหมอขี่เครื่องบินไม่เก่งอะแบบกดผิดทีเดียวคือจบเลยเกมเนี้ยอันตรายจริงๆเลยเจะหนึ่งละอีนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเค ปีคือละล็อกแล้ว,แล,วแล้วลงยังไงอ่ะลงยังไงวะถ้ากนดี holy shit อีลงมันดับเครื่องยังไงอ๋อ ให้ตายเถอะกดคอนโทลโอ้ตายเลยโอ้โหแค่นี้ก็จะอีซีแ่แหละผมบอกเล่นรงนี้นานมากมีปืนไหมแถวเนี้ยก็เสียด้ปืนใหม่จังเฮ้ยอะไรอ่ะอาา่าฮะไม่มีอ่ะเจพาเอาไประบบน่อะอย่านำหน้าเจไปก่อนนะนำหน้าได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นบน Uh, cover door. Good to go. We're pushing forward, but none of that matters unless we can disable Yapa's defenses. Easy and I have been working on that. Oh, any map? All of these facilities house prototype weather cores, and each core is connected to Yapa's defense network. With artillery. see si. If we can plant a virus in those weather cores, we can send a message up the network causing malfunctions in the tower's machinery. Everything breaks, boom, no more artillery. Then we just have to blizzard. One thing at a time, Mira. Tell me more about the facilities housing the weather cores. This is Sona Uno. It's protected by a sandstorm. Mira, here. Gracias, easy. What's that? Information on a place called La Masmora. It's a prison hidden in the desert. Something Gabriela said. I think my Uncle Lanza might still be alive. And if he is, he's being held there. And uh... He can help us get into Zona Uno? He helped your father build Project Iapa. Hira, hmm. if he's still alive, I'll find him. Here? Isona Trace. According to Easy, he's not on the network, but I have an old friend, Cesar. He has a theory that might help us. Then let's hear what he has to say. And this isona Dos... We don't know much about that facility. Are you ever going to answer this? I'm not an agency man anymore. Rico, those coordinates are close. Look. Ay, that can't be a coincidence. I'll check it out. ฉัน e n d i n g y ุ u all the data คุณต้องใช r ในเลนส์ AR ของค t ณด t ให t เริ่ม n ีอัสัตวันที h u r ็ s โอเคเสร็จไปหนึ่งภารกิจเมื่อกี้เหมือนเขาจะอธิบายโซนๆนะเท่าที่ผมดูมา เนี่ยแผนที่เนี่ยมันจะเป็นโซนอะ่ะโซนหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่คือโซนหนึ่งทั้งหมดโซนสองแล้วก็โซนสามคือด้านล่างตอนนี้เราอยู่โซนไหนไวะเนี่ยอ่าน่าจะอยู่โซนสองอ่าเคลต่อไปเราอ่าตรงนี้โอเคเจ๋งคันนี้สีภูบอกเลยคันนี้เป็นของผมนี่ขับเซียนผมลองเลยขับโคตรเซียนมีอยู่พันหนึ่งพันนัด โอเคเรามาถึงกันแล้วบัดลงนิ่มๆลงนิ่มๆนิ่มๆส,ส่มสวสุดยอดจริงๆเลยเชียวเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮลิคอปเตอร์อะไรวะเนีน่ยมีแถวนี้ไหมไม่มีมามิชันโอ้เป็นรู้สอวเอาใครอะ่ะ Tom Sheldon. Tom. Well, I guess you got my message. It's all clear, Mita. I'm on my way. Who's that? Why are you here, Sheldon? When you went dark after Medici, I figured I'd look through some of your old files, see where you might end up. It turns out your dad was working with Oscar Espinosa back in the day, something called Project Iapa. What do you know about Iapa? I know there's lots of buzz about Solis at the agency these days. Talk of weather modification technology, strategic atmospherics. Of course, once the higher-ups heard that I was looking at those IAPA files, I ended up on administrative leave. Guess I'm not the only one who doesn't trust Tom Sheldon. I know you're looking to take out IAPA, Rico. I've already done some of the legwork. You screwed me over more than once in Medici i don't want your help Sheldon. well you're gonna need it i did some snooping around zona dos turns out that place is constantly surrounded by a nasty lightning storm fried poor annabelle here that seems pretty suspicious to have a standing lightning storm like that don't you think this a friend of yours rico not exactly mira morales this is tom sheldon known him for 20 years he cannot be trusted buenas don't listen to this guy senorita pleased to meet you uh, rico and i were just discussing the situation with zona dose and you know how to access the core i don't know anything about the core but i got a good idea how to get us past that lightning storm good luck with annabelle sheldon we'll figure something else out he's got a plan rico and we don't. Okay. Now there's a river that runs underneath the facility. I figure we use a boat to get close. We stingray base back in Medici. The same basic concept. Do you want to make a song? Right no. I also hear there's a nearby research lab that's harness lightning. บอกวา็ลืมาเลยว่าภาคนี้มันมีพวกรา่งพายุเนี่ยนี่พวกรพาย,พพยุด้วยมีมหันตภัยอะไรหลายอย่างกูยันนานจังวะ แต่ใครเบื่อก็สามารถข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ไอเดียที่แย่ bad idea bad idea เไอเดียที่ไม่ดีพร e อเก มีชูดมีด้วยนี่มีฟู้ใส่ด้วยโอ้ลุงแกคุยเยอะมากอ่าโอเคสักเซตใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยดูแสงตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมชังน่าสนใจเดี๋ยวนะอยู่บนเขาเหรอโอเคสามจุดนี้เราขี่เครื่องบิน ไปจัดมันเลยไหมเฮลิคอปเตอร์เอาดีฮะไปเอาดิมาดิเอาหมดอะแดงๆนี่เอาหมด,ด,หมดไม่เฟียวงอ,อเลยมันต้องลงพื้นโอเคมามาแว้นกันหน่อยน้องบอกเลย ซมร้อยเดี๋ยวยังไม่อัลเลิศกันอีกเหรอ้อาวแล้ว <c oughs> มันมีปืนด้วยเอาละแล้วเอาละแล้วเอาละแล้ว,ลวชิบหายละอย่ายิงผมอู้โคตรนานโคตรนานอย่ายิงอย่ายิงจะเสร็จแล้วเฮียแดงแดงชิบหายแล้วอะไรกูดี ยังไม่ตายยังไม่ตายเอาดีเอาดีเขาเติมอยู่ไหนมานี่มานีมานี่อะไรวะโคตรเราเราขึ้นไม่ได้เหรอ ได้ลงมาเลยน้องเสร็จโจโอ้โหมันขึ้นได้กันไหมบอกอ่ะฮะโอเคไปต่อเอาดิเอาดิ โอ้ทำไมอันนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนวะโอ,อ,อ้อะไรเงี้ยรักหนาวมันอะมาเนี่ยมาเนี่ยไอ้นอ้องอืไปลงไปไอ้น้องตู้ BR17 blueprints ไปหมดเ,เก็บมามาแล้วจะ้ะมีปืนแถวนี้ไหมเสียงอะไรวะนี่ร้อนๆเดี๋ยวโอเคเนี่ยไอตัวนี้มันชอบบิงมาเว้ยเดี๋ยวผมเคลียร์ามาันก่อนเคลียร์มันเอาแล้วเตะ โอ้โชิบชิปหายแล้วโ,โอ้ยลงมาจากรถทำไมเอามาอีกก็เสร็จผมสิครับกระสุนแป๊บโอเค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 ต้องไปโน่นโอเคอะลาดล่างจัดไป อันนี้อะไรอ่ะเรียบร้อย easy เมื่อกี้ผมหลุดอ่ะครับท่านผู้ชมมาเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่ามันจะเสร็จอยู่แล้วนะยังไงโดนมาละโอเคโอเคโอ้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ราถังอย่ายุ่งราถังอยายุ่งโอเคขยิงขยิงผมขยิงผมมานี้เรีบร้อยเอาละฮะก็พอสมควรแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับบูทแหลกจริงๆเอาไว้มาเจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับผมสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ